ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี พ่อพระแม่พระใจบุญใจดีทุกท่านนะผม FC เนาะ ช่องพลายเสาร์ 5นะผมก็สวัสดีด้วยนะผม นี่ผมก็มาพบมาเจอเนาะกับเรานะผมช่องพลายเสาร์ 5ผมก็มาดูนะผมความเป็นอยู่เนาะกับน้องเสาร์ 5นะผม แล้วก็พี่ๆนะผมก็ จะอยู่กันประมาณนี้นะครับผมเราก็ จะมีทั้งหมด3เชือกนะผม พอดีพ่อควานเนาะกวาดนะผมกวาดของน้องนะผมทำความสะอาดเนาะให้แม่ควานนะผมมาเก็บนะผมก็พ่อควานก็นะผมตัดหญ้าเนาะ นี่ผมก็ เลยกวาดไว้รอแต่ตอนเช้านะผมตอนเช้าเราก็ใส่บาตรนะผมแต่ ไม่ได้ ให้ถ่ายคลิปลงนะผม แล้วก็ทำไปแบบเงียบๆนะผม กับเราเองนะผมก็มาดูนะผมความเป็นอยู่เนาะ ว่าโรงนี้ก็เป็นโรงเก่านะผมที่ พญาขุนแผนนะผมที่แกยังมีตอนที่แกยังอยู่นะผมก็จะเป็นโรงของแกนะผม เราก็นะผมก็ได้จากไปเนาะ จากครอบครัวของขวัญอุ้ยนะผมจากเราไปนะผม ก็คนเรานะผมมีเกิดมีเก็บมีเจ็บ มีการจากนะผมก็ธรรมดานะผม ก็จะอยู่นะผม ลูกชายนะผม ลูกสาวห้านะผมก็จะอยู่ แทนที่นะผม นี่ผมก็ มาดูนะผมโรงเราก็เป็นโรงเก่านะผม หลายปีแล้วผม มาดูความเป็นอยู่นะผมก็นี่ผม เสาปูนนะผม มาดูได้นะผมเสาปูนนะ เราก็มาให้ดูนะผมว่าเสาน้องก็ผุนะผมพอดี พี่พลอยเนาะมาโยก ไปโยกมานะผมก็ เสาปูนก็เลยแตกนะผม เพราะว่าการใช้งานก็ธรรมดาผมก็ เราแค่ ให้น้องแบบหลบแดดหลบฝนนะผม กับเรานะผมก็ ประมาณนี้เนาะเพราะว่าโรงที่เราเติมต่อนะผมก็จะเป็นต่อเติมจากโรงเก่านะผม ที่เรา ให้น้องแบบได้มีพื้นที่อยู่มากนะครับแต่เราก็ ธรรมดาผมก็การใช้งานเนาะการแบบเวลานะผม ที่ควานไม่เคยอยู่บ้านนะผมก็ ไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะ ก็อาจจะมีผุมีพังอะไรนิดๆบ้างนะผม ธรรมดาผมปลวกก็กินนะผม อันนี้ก็เป็นที่กั้นนะผมกั้นแบบแสงแดดเนาะเพราะว่าเวลาแสงแดดมานะผม ก็ จะส่งมาหาน้องช้างเนาะควานก็เอาไม้มาตีนะผม มาบังกันแสงแดดนะผมเพราะว่าเราก็ ใน แดดแบบ ทางที่มันตกนะผม ช่วงบ่ายไปนะผมก็อาจจะ แดดส่องมาเนาะหาน้องช้างนะผม แต่ควานก็ นะผม ก็เลยเอาไม้มาตีกั้นไว้นะผม กับเราเนาะผม ดูครับผมวันนี้ก็เสาร์ 5เนาะวันนี้ก็ออกกำลังกายนะผมออกเดินเล่นนะผม ไปกับพ่อควานนะผมออก พอดีแม่ควานก็นะผมไม่ว่างเนาะถ่ายคลิปให้ คุณแม่ได้ดูนะผม กับทุกท่านนะผมก็เพราะว่า ลูกชายควานนะผมมาด้วยนะผมกับลูกสาวเนาะก็อาจจะ วุ่นเวียวุ่นวายนะผมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะผมว่าตอนที่ น้องออกกำลังกายออกเดินเล่นแล้วก็ นะผม ทำให้แบบดีที่สุดนะผม ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะผม กับเรานะผม นี่ผมก็บรรยากาศเนาะเพราะว่าเสาแต่เสานะผม ก็จะแตกนะผม แตกทุกเสานะผม เดี๋ยวควานจะให้ดูนะผม เพราะว่าควานก็จะทำ คิดว่าโครงการนะผมจะ นี่ผมจะแตกนะผมอันนี้เพิ่งต่อเติมลงใหม่นะผม เนี่ยผมพอดีไม้เราก็ผุนะผม ต่อเติมลงใหม่เนาะ แล้วก็นะผม ยังไงเนาะพูดไม่ถูกนะผมก็แบบว่า น้องช้างถูนะผมจะแตกนะผม ก็จะมีหลายที่นะผมเกือบทุกเสานะผม อย่างนี้ผม ควานก็คิดนะผมว่าถ้าเข้าฤดูฝนเนาะ ถ้าว่าฝนลงฝนแรงนะผม ก็อาจจะ มีการเซซักเซฝานะผมกับเรานะผม ประมาณนี้นะผมฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะผมอันนี้เป็น ไม้จะเป็นโรงเก่านะผมโรงเก่าของเราเนาะเราก็ต่อเติมนะผม ควานก็ยังคิดว่านะผมว่าจะทำแบบไหนเนาะ ต้องปรึกษาไอ้ช่างนะผมเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ช่างนะผม เราก็เป็นแบบ คนเลี้ยงช้างนะผม ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องช่างเท่าไหร่นะผม ประมาณนี้นะผม เนี่ยผมก็ดูนะผมทุกท่านเนาะ ก็ฝากทุกท่านนะผมก็อยากให้ทุกท่านนะผม มาเมตตาเนาะมาช่วยนะผม กับน้องๆช้างโรงช้างนะผม ก็จะประมาณ4เสาเนาะจะเป็นโครงเหล็กหมดเลยนะผม4เสาแล้วก็ ควานก็จะไปพาน้องเสา 5ผมไปอยู่แบบ เชือกเดียวนะผมเพราะว่าลูกชายควานอุ้ยผมชอบไปหยอกพี่ๆนะผม ประมาณนี้ผมมัน5 เสา6 เสาเนาะ5 เสา6 เสานะผมเพราะว่าเผื่อความ แดดส่องอะไรผม กันเนาะ อันนี้เป็นพี่พลอยพี่พลอยอย่าอ้วนมากนะผมอ้วนอ้วนสุดๆนะผมพี่พลอยนะผม เพราะว่า ถามว่าควานเลี้ยงดีไหมก็ ควานเข้าใจนะผมในการเลี้ยงช้างนะผม ก็อาจจะไม่เก่งเรื่องการเลี้ยงช้างนะผม ถามจริงนะผมบางเชือกผม มาอยู่เนาะอาจจะ อ้วนไม่เท่าพี่พลอยนะผม นี่ผม ก็ให้มาดูเต็มๆนะผมดูแบบภาพชัดๆไม่มีสโลติ้งคลิงลิงสมงนะผม ก็กับเรานะผม น้องก็อาจจะอ้วนนะผม อ้วนนะผมอ้วนก็เพราะว่าควานก็พยายามที่ว่าจะหาเวลาว่างนะผมพาน้องออกเดินนะผมเพราะว่า ละลายไขมันนะผม เพราะว่าน้อง <laughs> อยู่กับที่เนาะเพราะว่าควานก็วิ่งไปหาหญ้านะผมในการหาอาหารให้กับน้องๆนะผมก็บางครั้งก็ไปก็อาจจะไม่เต็มคันรถนะผมหากว่าจะหาได้นะผมก็อันนี้เป็นที่ฤดูนี้นะผมที่ว่าเราหาอาหารยากที่สุดนะผม ก็เป็นประมาณนี้ผมอันนี้ก็เป็นต้นไม้นะผมที่ควานนะผมตัดมาเนาะเมื่อวานนะผมตัดมานะผมให้กับน้องๆผมเป็นอาหารที่ ฤดูนี้ผมที่น้องๆจะได้ทานนะผมทานแล้วก็ถามว่า อร่อยไหมก็ไม่อร่อยเท่าไหร่นะผม ก็เป็นวิตามินอีกอย่างหนึ่งผมเพราะว่าต้นไม้นะผม เวลาน้องไม่สบายก็จะกินต้นไม้นะผม ต้นไม้ที่เราพอจะรู้ว่าน้องจะทานได้เนาะกินได้นะผมควานก็พอรู้นะผม อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะผมที่เรานะผม ที่เราพอ ศึกษาจาก คนเฒ่าคนแก่นะผมเห็นไหม เนี่ยผมก็ประมาณนี้ผม ก็ฝากคลิปนี้นะผมฝากทุกท่านนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์กดกริ่งด้วยนะผมกับเราผมถ้าท่านใดนะผม อยากจะเมตตาเนาะ สมทบทุนนะผมสร้างบ้านให้กับน้องเสาห้านะผม ก็ จะมี ID ไลน์นะผม ที่เราไลฟ์สดนะผมก็ท่านใดเนาะ หรือว่า ท่านใดคอมเมนต์มานะผมเดี๋ยวควานก็จะพิมพ์ไปนะผมตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะผมก็ฝากทุกท่านนะผม เนี่ยผมก็ฝากด้วยนะผม ฝากท่านผมก็ กับช้างตกงานเนาะ เราก็ไม่ใช่ว่าเรานะผมเมื่อก่อนควานก็นะผมเป็น ช้างตกไอ ควานก็เป็นช้างตกงานเนาะแต่พอดีควานก็ทำนะผมต่อเติมนะผมโรงช้างโรงเก่านะผมอาจจะไม่ใหญ่ไม่ เลิศหรูนะผมแต่เราพอให้น้องแบบหลบแดดหลบฝนได้นะผมกับเรานะผม ก็ฝากทุกท่านด้วยนะผม ก็คลิปนี้นะผมถ้าไม่ดีประการใดก็ขอโทษขออภัยนะผมกับทุกท่านนะผม กับคำว่าสวัสดีครับผม